โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Bullet Angel นะครับ วันนี้ก็จะพามาดู AK12A ลายเสือก็บอกนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยนะครับนะแดงทองนะทุกคนนะ ก็กลางๆก็จะเป็นสีแดงๆเนาะ ข้างบนก็จะเป็นสีทองทองนะทุกคน ก็ได้มาจาก season pass นะ ซีซั่นนี้ถือว่าเป็นซีซั่นของเสือนะ ก็ถือว่าโอเคเลยแหละนะครับทุกคนที่ผมทำการดูๆมาเนาะก็ damage นะครับก็อาจจะไม่โดดเด่นอะไรมาสักเท่าไหร่นะเพราะว่า AK สี่สิบเจ็ด ก็จะแรงกว่าอยู่แล้วนะครับทุกคน ก็ damage อยู่ที่ สามสิบสอง นะ แล้วก็ความแม่นยำที่ หกสิบสอง ทะลุ ยี่สิบเอ็ด กระสุน สามสิบสองทับหกสิบสี่ อัตราการยิง หกสิบ การควบคุม สี่สิบ นะ แล้วก็การเคลื่อนไหว หกสิบสี่ นะครับทุกคน ก็บอกเลยว่าปืนนี้ก็โอเคแหละนะครับสำหรับผมเนาะเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับนะ ก็ยิงแบบโคตรรัวเลยนะ ดูดิ เวลาใส่ magazine ก็จะประมาณนี้ครับ เวลาเปลี่ยนปืนครับ ก็จะชักขึ้นมาแบบนี้เนาะ ง่ายดีนะครับนะ ถือว่าไม่ค่อยเสียเวลาในการ reload กระสุนแล้วสักเท่าไหร่นะทุกคน นะ ก็จะถือก็ประมาณนี้ครับนะ สวยอยู่นะครับนะ นะ ก็จะทำการดูครับว่าผมชำนาญอะไรไปบ้างแล้วนะครับ ก็ชำนาญครบ สิบห้า ขั้นไปที่เรียบร้อยนะครับนะ ผมก็เน้นสายสีเหลืองทั้งหมดเลยนะครับนะ ขั้นที่ห้าก็สีเหลืองนะครับ แล้วก็ขั้นที่สิบก็สีเหลืองไปครับนะทุกคน อันนี้ผมลืมใส่เนาะ ขั้นที่สิบห้านะครับ ก็ขั้นสีเหลืองเหมือนเดิมครับนะ มันก็ได้บวกอะไรหลายๆอย่างขึ้นมานะครับนะ เดี๋ยวผมดูก่อน มันก็จะบวกความแม่นยำมาห้าเลยนะครับทุกคน แล้วก็ทะลุบวกมาสี่ แล้วก็การควบคุมหนึ่งนะครับ การเคลื่อนไหวบวกมาห้านะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าว่าปืนนี้จะเป็นยังไงหลังจากอัพแล้วนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็เราดูครับว่าจะเป็นยังไงนะปืนนี้ โอเคครับเก็บไปสองครับ เปิดมาก็เก็บสองไปเลยนะครับนะ สามสี่โอ้โหแรงว่ะ เออชอบว่ะ เข้ามือดีนะครับปืนนี้ อืมสวย ลายก็สวยเล่นก็ดีนะครับนะ อืม มาดิ มาดิ โอ้โห เจอ A เอ อาร์ ยิงนะทุกคนเมื่อกี้ อืม ขึ้นไปทำไมฮะ มาทีฮะ ไอ้ดำ ดำ ใส่ชุดดำเหรอ ไปงานศพตัวเองซะ เฮ้ย อยู่นี่ อยู่นี่ ทึบ โอ้ย โอ้โห บางทีก็ตรง ตรงไปนะ บางทีก็ดีด บางทีก็ตรงนะ เวลามันไม่ดีดขึ้นหัวเลยนะ โอ้โห เยอะจัด จะเยอะไปไหนฮะ เอาระเบิดไปกินไหม อุ้ยโดนไปสี่สิบครับ ตัวไหนเนาะ เฮ้ย เยอะครับ เก็บให้หมด เก็บให้หมด อย่าให้เหลือเพื่อน สวย อือหือ เจอไอ้ดำจริงครับนะ ได้ เดี๋ยวไปได้ไปงานศพตัวเองแน่ มา ปึ๊บ เอ้ย กระตุกเล็กน้อยครับทุกคน พยายามใส่แมกกาซีนไว้นะทุกคน จะได้ไม่หมดกลางทางนะ ถ้าหมดกลางทางนี่แบบซวยมากๆเลยนะครับ ผมไม่ชอบกระสุนหมดกลางทางเลยนะ เดี๋ยวเต้นดูลาลาสักหน่อยครับ ไม่ค่อยได้เต้นสักเท่าไหร่เลยนะ ลงคลิปนะ ตึ๊บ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 ต่อไปครับนะ กดทีละนัดก็ต่อได้นะ ตึ๊บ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 อื้อหือ อุ้ย เพื่อนมึงลงมาได้แล้ว มึงโดนยิงแล้วนะไอ้ห่า โอ้โห เจอ เอ อาร์ สิบห้า เอ ยิงนะครับทุกคน มันก็แรงอยู่นะครับนะ Ak สิบสอง กระบอกนี้นะ แต่ว่ามันแรงสู้ Ak สี่เจ็ด ไม่ได้นะทุกคน มันก็ข้อดีข้อเสียก็แตกต่างกันออกไปแหละนะครับ หืม อุ้ย อุ้ย โอ้โห เยอะ เยอะ มา มาดิ มาดิ โอ้โห เลือดเหลือสิบสอง ตัวหรือเปล่าวะ ค่อยๆต่อไปครับทุกคน ไม่ต้องรีบเนาะ โอ้โห โคตรยับครับทุกคน เหลือห้าตัว กระสุนเหลือเก้าครับ ตอนนี้ ต่อไปครับ กระสุนหมดครับ ใช้ปืนพกแทนแล้วกัน โอ้โห เรียบร้อยครับ แตกดิครับ กระสุนหมดก็แตกดิครับ รออะไร ตึ๊บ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  ต่อไปครับ ทีละเล็กทีละน้อยเนาะ ตึ๊บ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  อื้อหือ เหลือตัวเดียวครับ ไม่รู้เพื่อนจะทำได้หรือเปล่า อีกแค่ตัวเดียวเพื่อน โห ไม่มีใครฆ่าเลยวะ โอ้ เรียบร้อยครับ ชนะไปนะครับนะ ก็ผมฆ่าไปสามสิบสามตัวเลยนะครับ ตายไปหกเนาะ แล้วช่วยเพื่อนไปหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าคลิปนี้โคตรสุดนะทุกคน ปืนนี้ ผมก็คิดว่าผ่านครับนะสำหรับผมนะ แต่ว่าถ้าไปเล่นจริงๆในโหมดแรงอะไรนี้ ไม่รู้ว่าจะเล่นดีหรือเปล่า อันนี้ผมเล่นโหมดธรรมดามานะครับ ผมไม่ค่อยมีเวลาลงแรงตั้งเท่าไหร่นะ ต้องขออภัยด้วยกันนะครับ ก็วันนี้ไปละบ๊ายบาย เจอกันคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ผมด้วยนะ ก็ได้ เอ็ม วี พี ไว้เนาะ ที่หนึ่ง ว้าว